สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดสุผู้สุคนครับผม มาคือเก่าเช่นเคยครับ พบพ้อกับช่องผู้สื่อข่าวอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับ ช่องผู้สื่อข่าวอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม บรรยากาศเช้าๆ ครับ ก่อนออกเดินทางไปงานมื้อนี้ มื้อนี้มีงานคิวงานแสดงที่อำเภอแก้งสนามนาง จังหวัดนครราชสีมาครับ บ่แม่นงานคนอื่นคนไกลครับ งานขึ้นบ้านใหม่พระเอกต้นครับ พระเอกต้นวิมลชัย น้องจินวริศราครับผม เพิ่นขึ้นบ้านใหม่ โอ้ ยินดีนำเพิ่น ยินดีนำเพิ่นครับ อยู่ดีมีแฮง บ้านอยู่เย็นเป็นสุข ร่ำรวย ร่ำรวย ยิ่งขึ้นไป พี่น้อง พาเฮา พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศเช้าๆ ช่วงเช้าๆ จักหน่อยครับพี่น้อง อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่เอาถ่ายนำหมู่กัน บ่ทันได้ถ่ายจักเทื่อเลย น้องวาสนาครับ อุ้ย มีอาณาจักรเป็นของเจ้าของ สนุกกินขนาดหญ้าเลยดิ มีทั้งหญ้าทั้งเฟือง โอ้ คือค่อนข้างที่จะจ่อยแหน่จักหน่อยอยู่ตัวนี้แหม โอ้ เดี๋ยวก็อ้วน เดี๋ยวก็อ้วน หญ้าอุดมสมบูรณ์ อยู่นี่อุดมสมบูรณ์ บ่อึดแนวอยู่แนวกิน สวัสดีจ้าน้องวาสนา แม่นบ่นี่ แม่นอยู่ตัวเนาะ มีตัวเดียวอยู่นี่ บ่ได้ถ่ายเจ้าจักเทื่อ สบายใจบ่อยู่นี่ ชิวๆ เนาะ ทีแรกโทรหาบ่าวตุ้ยชวนไปกินข้าวบ้าน บ่าวตุ้ยติดไอ้ค่าย่างน้องวาสนาอยู่ว่าซั่น โอ้ย ว่าแม่นเว้าถึงผู้สาวติซั่นดอก บัดได้แท้งัว <laughs> นี่พี่น้อง เอา พี่น้องคงสิได้เห็นแล้วครับ ถ่ายบรรยากาศช่วงเช้าๆ ให้พี่น้องเบิ่งย่างเบิ่งรอบๆ อาณาจักรสาวน้อยเข้าสู่สถานการณ์ปกติพี่น้อง อัปเดตสถานการณ์ความเคลื่อนไหวของภายในอาณาจักรสาวน้อยของเฮา มื้อนี้วงใหญ่ก็มีคิวเดินทางไปมินิคอนเสิร์ตที่จังหวัดสุรินทร์ครับผม รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดก็ไปที่อำเภอแก้งสนามนาง จังหวัดนครราชสีมา คุณแป๋วกำลังทำความสะอาด บอสกระดาษยังบ่ทันได้ตื่น สวัสดีครับ เฮ็ดหยังเนาะคุณแป๋ว สวัสดีครับ งานเลี้ยงเลิกแล้วเราก็ต้องเคลียร์ใช่ไหม สุดท้ายคืออ้ายเก็บ แม่วันสวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ครับ กลับสู่สถานการณ์ปกติแล้ว หลังจากไปขี่รถทัวร์มาวัน <laughs> แม่นครับ อรุณสวัสดิ์ครับ อรุณสวัสดิ์ มื้อนี้ไปเที่ยวโคราชนำกันปะ ไปรถแห่ไปเล่นอยู่บ้านพระเอกต้นวิมลชัย ขึ้นบ้านใหม่ครับ ขึ้นบ้านใหม่ แม่นครับ
ทุเรียนผู้ใดนอนนี่เนาะ
โอ้ วันนี้ขึ้นบ้านใหม่
แม่นครับผม แล้วสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศเช้าๆ เล็กน้อยของอาณาจักรสาวน้อยเฮา โอ้ย ฟ้าวอยู่ ไปครับ ผมต้องไปเล่นเด้ แม่นครับ ว่าสิปีนกันไหม ถ้าไอ้พี่น้องมองอยู่ ผมออกมาสวยอย่างน้อยเลย โอ้ ย่านเขาถ่าปะ ตอนนี้เขาก็ถ่าอยู่ เดี๋ยวมื้อหลังนี่สิถ่ายมุมสูงอีกดอก ไปเช้าครับ นี่แหละ จักหน่อยนี่แหละ เพราะว่าเพิ่นเล่นเที่ยงไหม นี่ครับพี่น้อง อัปเดตอาคารห้องซ้อมลำ ซ้อมสปปีอยู่นี่แหละ ซ้อมลำ ซ้อมการแสดงอยู่นี่ครับ ของหมอลำ หมอร้องหมอลำเฮาเนาะ อาคารอเนกประสงค์ ดาดฟ้า เทคาน มาตรฐานพี่น้อง มาตรฐาน นี่ครับ จักหน่อยก็สิได้ก่อแล้วตัวบัดนี้ สำหรับห้องพักอาจารย์นักดนตรี ทีมงานรถแห่ลำเพลินลำแพนเต้ยสะเดิดนี่ ผมบ่รู้สเต็ปฮอดไสแล้ว แต่บ่เห็นผู้รับเหมาอยู่แล้วครับ เพิ่นบ่แน่ใจว่าเพิ่นส่งงานการตรวจรับตรวจอิหยังเรียบร้อยไป เดี๋ยวผมสิถามข้อมูลมาให้นะครับ แต่ว่าปิดไว้ทุกห้องแล้ว มองดูด้วยสายตาประเมินเบื้องต้นเหมือนจะเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวต้องไปถามอาจารย์อำนวยอีกเทื่อหนึ่งว่าสิจั่งใด บ่ทันได้เข้าไปเบิ่ง มีความเรียบร้อยส่ำใดครับ นี่ก็เตรียมตัวเดินออกเดินทางครับ สตาร์ทรถวอร์มรถแล้ว อาจารย์บาวิวกัน อาจารย์บาวิวมาแล้วทีมนักดนตรีเฮา อาจารย์บาวิวอรุณสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ เอ้ยพร้อมเตรียมพร้อมติ
ถึงความ
โอ้ยกินคิดแคทแต่เช้าแต่ว่า กินน้ำหวานแต่เช้าเด้อ
เครียดครับเครียดเครียด
เอาเคสติ เอ้ยบ่ได้อยากบอกวิวนี่ นี่ ขั้นจนนอนขั้นจนนมย่านแล้ว เอ้ยรถไฟดิรถตัวดิ
ตัวเรื่องไง
รถตัวมา
เนี่ยมอไซค์ครับ
กับเว้าให้เปิดให้เรียนคือบ่เรียนเว้าต้องให้เว้าสองเทื่อ เออเอาตามนั้น
เอาพี่เอาพี่ เอาไหมเอาไหม
เอาสิไอ้ต่อกำลังทักมาต่อปอแซกเอาไปนำเด้อหับกันไปนำ
แต่ต่อแบบ
ติดต่อกันมีเฟซกันบ่
บ่มีเลย
เออเอาบ่เป็นหยังเดี๋ยวอ้ายโทรหาเดี๋ยวถ่ายคลิปกัน
เดี๋ยวถ่ายหนีเลย
เอากันไปนำมาเบียร์เข้าไป พ่อบอกเดินทางมาเอาสวัสดีครับมีหยังสิฝากพี่ฝากน้องคุยกับน้องคุยกับพี่กับน้องวะ
ฝากไอ้ช่องนี้เลย
มา
โอ้ยพอดีเลยครับ
คือเก่าเหมือนเดิมละ เอ้าอย่าไปไสครับ
ครับ
ไปแล้วต้องไปด้วยกันนี่อย่าไปคนเดียวไปคนเดียวไม่ได้
ครับฝากกันเด้อครับผม
เนี่ยพี่น้อง
ครับ
ฝากโซเฟอร์สุดรองเฮาครับ
ครับ
บ่าวเบียร์
ช่อง รถแห่สาวน้อยลำเพลิน Official ครับ
รถแห่สาวน้อยลำเพลิน Official พี่น้องอย่าลืมไปกดติดตามกด Subscribe ให้น้องด้วยครับเด้อไปนำกันพี่น้อง
ครับ ครับ
บรรยากาศหน้ารถแห่ผู้สาวงามๆเต้นเราก็สิถ่ายให้เบิ่งนี่ เห็นปะ
ครับถ่าย
เออ
บรรยากาศครับ
ครับว่าถ่ายคันพี่น้องบ่กดติดตามพี่น้องบ่ได้เห็นผู้สาวดิผู้สาวงามๆบ้านใด
ครับ
นี่นะไปเฮาออกเดินทาง
ครับ ฝากกันเด้อครับ
ครับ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  เตรียมความพร้อม จักหน่อยกัน แม่ใครได้ยังกิน สวัสดีครับ สวัสดีครับได้ยังกิน
ไปทางไหนมื้อนี้
เฮ็ด มื้อนี้ไปโคราชครับ
อ๋อ
นี่ยังนี่น้ำยาน้ำจีนเตะเฮ้ยยังคือแกงฟัก
แกงไก่ใส่ฟักค่ะ
โอ้ยคืออยากแต่น้ำเดี๋ยววะบ่มีเวลาเว้ยสิได้ออกเดินทางแล้ว
แกงลาว
หอมอยู่มักผมมักอยู่แกงฟัก มักสด โอ้ หอมพี่น้อง หอม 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 เสียอย่างเดียวพี่น้อง มันแล้วบ่ทันผมสิไปแล้ว <laughs> อยากชิมอยู่ เออ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เดี๋ยวสิออกเดินทางอะ โอเคครับพี่น้อง บรรยากาศภายในเวทีก็เตรียมการซ้อมเพื่อฤดูกาลหน้าครับ เอา สำหรับเช้านี้ฝากไว้แค่นี้ครับ เดินทางไป ตอนเตรียมตัวเดินทาง ขอขอบคุณครับพี่น้องสำหรับทุกการรับชมทุกการติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เฮฮาปาร์ตี้นะพี่น้องนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ